สวัสดีครับท่านผู้ชมหรือ FC ที่ติดตามช่องสวนเกษตรเสริมทรัพย์ วันนี้ เราจะมาชิม ฟักไอศครีมบิน นี่ครับ ซึ่งเราเก็บมาจากในสวนเมื่อเช้า สวนเกษตรเสริมทรัพย์ นี่ฝักนี้ยาว นี่แขนกว่านะครับ เป็นพันธุ์ใหม่ ซึ่งไอศครีมสายพันธุ์ใหม่ ผสมพันธุ์ขึ้นมาใหม่ครับ ของสวนเกษตรเสริมทรัพย์ไอศครีมบิน เราลองเอาตลับเมตรมาวัดดู นะครับ ยาว 90 เซนนี่ครับ ความยาว ของต่างประเทศ ฝักประมาณ 30 เซน นี้ของเรา เรามีดูเนื้อว่าเขาหนาไหม นี่ ไอศครีมบิน สวนเกษตรเสริมทรัพย์ วิธีทาน ฝักไอศครีม เราตัดตรงหัวนี่ครับแล้วก็ฉีกยาวเลยครับ นี่ครับ ฉีกแบบนี้ครับ รับประทานง่ายรับประทานสดๆเลยครับ นี่ครับเป็น ไอศครีมสวนเกษตรเสริมทรัพย์ แล้วฝักเขาจะหนา นี่ครับแล้วเราก็แกะแบบนี้ นี่ฮะ เนื้อเขาจะมีเนื้อที่หนามากเยอะ นี่ครับ ชิม ไอศครีมบิน มีความหวานความนุ่มนวลครับท่านผู้ชม นี่ครับ เนื้อก็เป็นแบบนี้ครับ ท่านที่ยังไม่เคยพบหรือยังไม่เคยทาน วันนี้เราจะมาทานให้ท่านชม ว่าไอศกรีมบิน รูปร่างเป็นยังไง นี่เป็นเม็ด ก็เริ่มงอกแล้วครับ เดี๋ยวเราจะนำไปเพาะ ไอศกรีมบินเป็นผลไม้ที่ มีเพศผู้เพศเมียครับท่านผู้ชมหรือ FC ที่ติดตามช่องสวนเกษตรเสริมทรัพย์จะรู้ว่า ต้นไอศกรีมบินเนี่ย เขาจะปลูก ต้นเดียวไม่ได้ คือต้องปลูกทั้งตัวผู้ตัวเมีย อย่างน้อยเลยอ่ะ เราต้องปลูก ตัวเมีย10ต้นตัวผู้1ต้น มันถึงจะติดฝัก แต่ที่สวนเกษตรเสริมทรัพย์เนี่ย เป็น เรามีทั้งตัวผู้ตัวเมีย มันก็เลยติด ฝักมาให้รับประทานแล้วตอนนี้ก็ติดตลอดทั้งปีเลยครับ เดี๋ยวลองทานอีกคำ มีความหวาน ความหวานนำแล้วก็ความหอม หอมเหมือนไอศกรีม สมกับที่เขาล่ำลือกันว่า มันเป็นต้นไอติม หรือว่าต้นไอศกรีมนี่ครับ เป็นผลไม้ที่ เราเก็บจากต้นแล้วมารับประทานได้เลยครับไม่ต้องไปปรุง ไม่ต้องไปทำแกง หรือว่าไม่ต้องไปจิ้ม เป็นผลไม้ที่ปลูกง่ายโตไว นี่ครับ เมื่อเช้าเข้าสวนมา ก็เลยไปเก็บมา ได้มา3 ฝักครับ ก็เพื่อนๆก็บอกว่าขอให้รีวิว ชิม ไอศกรีม อยากจะดูว่ามันเป็นรูปร่างยังไง รสชาติเป็นยังไงก็เลยวันนี้มีโอกาสได้มาทำ รีวิวแล้วก็ทำ คลิป ให้ FC ชมว่า ต้นไอศกรีม มีรสชาติหวานหรือยังไงนี่ครับ ก็ มีเนื้อที่หนา นี่ครับนี่เก็บมาเมื่อเช้านี่ครับ ก็เป็น ฝักไอศกรีม ที่แก่แล้วก็สมบูรณ์ วันนี้ก็เลยได้มาทำคลิปให้ท่านได้ชม นะครับ อีกไม่นานก็คงจะ ขยายพันธุ์แล้วก็ เราก็จะทำฝักหรือว่า จำหน่ายผลผลิตแต่ตอนนี้เรากำลังเริ่ม ปลูก เพิ่มให้ได้จำนวน เดี๋ยวคงอีกไม่นานเราจะได้ มาชิมด้วยกันครับครับขอสวัสดีครับ